พี ซี แทรกเตอร์ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับป๊อปปี้ ป๊อปปี้จะมารีวิวคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีพร้อมใช้งานค่ะ ค่ะ ส่วนอุปกรณ์คันนี้นะคะก็สองชิ้นค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนผานหลังนะคะ จะเป็นผานตาช้างค่ะ ผานหกใบยี่สิบสี่ค่ะ ผานติดมากับรถเลยนะคะ ผานนี้ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังแห้งๆเลยค่ะ พี ที โอ ก็ใช้งานได้ปกติค่ะ ส่วนล้อนะคะ ล้อก็ติดมากับรถเลยนะคะ ล้อหน้าล้อหลัง ยางก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย มาดูด้านเบาะกันเลยนะคะ เบาะก็ไปหุ้มให้ใหม่นะคะ ส่วนหลังคานะคะ ก็เป็นหลังคาเดิมค่ะ ไม่มีแตกไม่มีรั่ว มาดูชั่วโมงการใช้งานกันนะคะ ชั่วโมง อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ส่วนเสียงเครื่องยนต์ คันนี้นะคะ เครื่องดีค่ะ คันนี้น้ำไม่ดันไม่มีไอนะคะ ส่วนราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หากลูกค้านะคะสนใจสอบถาม โทร ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด หก ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ โทร ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด หก ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ